อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัตภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัตภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัตภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ